ในภาพอาร์ตเวิร์กของเกม Little Nightmare nice ภาคที่2นั้นมีการเปิดเผยหน้าตาของเด็กทั้ง6คนซึ่งมีทฤษฎีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงว่า The ะตินแมนนั้นมีเหตุผลที่ทำไมจ้องจับเด็กเหล่านี้มาเพื่อเข้าไปในทีวีด้วยโดยในเรื่องของเกม Little Nightmare nice ภาคที่2นั้นเราก็จะรู้ว่า The ตินแมนนั้นก็คือโมโนในวัยเด็กที่เติบโตขึ้นมาและถูกซิกหักหลังและพาเขาตกลงมาสู่หอคอยที่ทําให้เขานั้นกลายเป็นตินแมนและเขามีความสามารถในการเชื่อมโยงเวลาและก็สามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขลูกของตนเองได้แต่ตัวเขาไม่สามารถรุดพ้นออกจากเหตุการณ์เดิมๆได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วซิกก็จะหักหลังเขาเหมือนกับตอนที่เขาได้พบเจอกับซิกในครั้งแรกนั่นเองทฤษฎีนี้คิดว่าเดอะตินแมนนั้นอาจจะมีเป้าหมายในการจับเด็กเหล่านี้เพื่อขัดขวางซิกและโม ในระหว่างที่กำลังเดินทางมาสู่หอคอยน,นั่นเองในทฤษฎีนี้ผมคิดว่าตัวละครที่ออกมาในเกมพิตต์น i g h t m a r e ภาคที่2นั้นอาจจะเป็นหนึ่งในเด็กทั้ง6คนนี้โดยผมจะไล่ตั้งแต่โมโนก่อนเป็นโมโนที่เติบโตขึ้นมาสุดท้ายและเขาจะกลายเป็นเดอะตินแมนและทำให้เราได้รู้ว่าตัวละครตรงนี้นั้นสามารถย้อนอดีตกลับไปหาตัวเองได้และสามารถแก้ไขลูปเวลาได้โดยการออกจากทีวีนั่นเอง รือลูกเด็กคนนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่มีความเศร้าอยู่ที่หน้าตาและทรงผมของเขานั้นมีลักษณะคล้ายกับตัวละครในคอนเซปต์อาร์ตรูปหนึ่งก็คือตัวละครอย่างช่างตัดผมซึ่งตัวละครช่างตัดผมนั้นมีเหตุผลบางอย่างที่ถูกตัด โดยตัวละครช่างตัดผมนั้นอยู่ในคอนเซปต์อาร์ตของเกม Little n i g h t m a r e ซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นมีลักษณะทรงผมที่คล้ายการลวมไปถึงหน้าตาที่มีลักษณะที่คล้ายกันด้วยรวมไปถึงตัวละครเด็กที่ถือลูกอมนั้นยังมีลักษณะที่ใส่กางเกงแล้วก็เสื้อที่มีความคล้ายคลึงกันกันกบช่างตัดผมซะด้วยซึ่งผมสิษฐานว่าเด็กคนนี้นั้นจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ กตินแมนนั้นจับตัวไปแล้วก็ออกมาอยู่ในหลูมเวลาเดียวกันกับโมโนและก็ซิกนั่นเองทำให้เราได้เห็นว่าตัวละครช่างตัดผมนั้นคือเด็กคนนี้ที่ถูกย้อนอดีตและกลายมาเป็นตัวละครในปัจจุบันก็คือเป็นช่างตัดผมนั่นเอง เด็กผู้หญิงที่ถูกขังในโรงพยาบาลนั้นมีการเขียนวันเวลาด้วยช็อกตลอดเวลาครับเราจะสังเกตได้ว่าตัวละครที่เป็นเด็กผู้หญิงคนนี้จะเขียนช็อกแล้วก็จะมีการเขียนอยู่ตรงกําแพงซึ่งสังเกตได้ว่ามันจะมีห้องหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันคือห้องในโรงเรียนนั่นเองซึ่งผมสันนิษฐานว่าเด็กคนนี้เนะี่ยก็คือคุณครูซึ่งเราจะได้เห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันโดยที่คุณครูคนนี้มีลักษณะที่มีการเขียน อักษรวันและเวลาที่มีการเขียนช็อกเหมือนกับเด็กคนที่อยู่ในห้องพยาบาลแล้วก็รวมไปถึงมันจะมีห้องห้องหนึ่งที่เหมือนกับห้องที่ตัวของเด็กคนนี้เนี่ยถูกจับมาแล้วก็เขียนช็อกเหมือนกันถ้าสังเกตดีๆว่าโรงพยาบาลกับโรงเรียนเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงกันโดยมีการเชื่อมโยงผ่านเชือกที่เหมือนกับเป็นการปีนขึ้นมาสู่โรงพยาบาลแล้วก็ตัวโรงเรียนด้วยนั่เนเองนะครับถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีเชือกที่เหมือนกับจะมีความคล้ายคลึงกัน ในห้องห้องเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งเหมือนกับว่าจะเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างโรงเรียนกับโรงพยาบาลนั่นเองตัวละครที่ใส่ผ้าคลุมสีขาวนะครับแล้วก็มีดวงตาที่มีการเจาะรูอยู่นะครับตัวละครตัวนี้นั้นมีลักษณะคล้ายกับเด็กคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ในตัวละครดิจิตอลสแตรกคอมิกด้วยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นก็คือเดอะฮันเตอร์ครับซึ่งผมสันนิษฐานว่าการที่เดอะฮันเตอร์นั้นมีแขนข้างเดียวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้ก็จะมีแขนข้างเดียวเหมือนกันด้วยเพราะว่า เดอะฮันเตอร์ถ้าเรามองดีๆนะครับการเล็งปืนการถือของของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะ เขาจะใช้แขนข้างซ้ายตลอดเลยและรวมไปถึงแขนของเขาเนี่ยลักษณะของฮันเตอร์จะมีแขนข้างซ้ายแล้วก็ใช้แขนข้างเดียวตลอดโดยแขนข้างซ้ายของเขานั้นก็เป็นแขนจริงๆแต่ว่าแขนทางขวามือเนี่ยอาจจะเป็นแขนที่ต่อเติมขึ้นมาโดยเป็นแขนเทียมซึ่งต่อใช้งานแล้วก็สังเกตดูดีๆว่าในบ้านของฮันเตอร์นั้นก็มีลักษณะที่มีการสร้างตุ๊กตาออกมามากมายเลยโดยเฉพาะการที่เขาสามารถสร้างแขนเทียมในมันผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่สามารถสร้างตุ๊กตาแบบนั้นได้ แล้วก็การยิงการเล็งปืนของเขานั้นเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันตรงที่ว่าตัวเขานั้นดูเหมือนจะใช้แขนซ้ายอยู่ตลอดเลยซึ่งส่งผลทําให้เด็กคนนี้ดูมีความคล้ายคลยคึงกับฮันเตอร์มากๆเลยโดยเฉพาะการที่เขานั้นได้ใส่ ผ้าคลุมที่ปิดบังนะดวง,ดวงตาของเขานะครับโดยตรงตาของเขาเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับหน้าตาของฮันเตอร์เช่นกันซึ่งฮันเตอร์เนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าการที่เด็กแล้วก็คนในเมืองเนี่ยได้ดูทีวีพวกนี้ครับทำให้โดนสะกดจิตกลายเป็นเดอะวีเวอร์นั่นเองส่วนฮันเตอร์เนี่ยได้รู้ทันแล้วก็อาจจะถูกจับตัวมาแล้วรวมไปถึงตัวเขานั้นอาจจะได้มาโผล่ที่ป่าด้านนอกเมืองนั่นเองนะครับ ส่วนเด็กคนสุดท้ายนะครับก็คือเด็กที่หลงป่าแล้วก็ถูกจับตัวโดยเดอะตินแมนนั่นเองเด็กคนนี้นะครับมีลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกับตัวละครในเกมว i ตเ l e ร์ g ไนท์แภาคที่1อยู่คนหนึงก็คือเดอะเจเนเตอร์นั่นเองหรือว่าพาโรงในเกมภาคที่1น,นั่นเองที่ซิกได้ไปเผชิญหน้ากับเขานะครับโดยเด็กคนนี้นะครับถ้าเรามองดีๆแล้วจะมีลักษณะดวงตาที่ปิดอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเขานั้น อาจจะถูกจับตัวมาแล้วไปส่งสู่เดอะโมซึ่งทฤษฎีนี้มีความเป็นไปสูงว่าตัวเขานั้นจะถูกจับตัวมาแล้วก็ไปอยู่อีกลูหนึ่งหรือว่าลูเวลาอีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมสันนิษฐานว่าเดอะตินแมนนั้นทําให้ไทม์ไลน์ของเรื่องราวนี้ผันผวนและรวมไปถึงตัวเขานั้นซึ่งเป็นตัวละครสําคัญที่ส่งผลต่อเนื่องสู่ตัวละครอย่างซิกที่จะกลายเป็นเดอะเลดี้ต่อซึ่งความผันผวนของเวลา ทำให้ตัวละครต่างๆนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนไปนะครับรวมไปถึงเราจะได้เห็นลักษณะของเด็กที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับอย่างเด็กคนที่ถือลูกอมเนี่ยอย่างตอนแรกเขาจะถูกบูลลี่ใช่ไหมครับจนเขาเนี่ยได้กลายเป็นช่างตัดผมสุดโหดทําให้ตัวเขานั้นมีความเปลี่ยนแปลงทน้าของจิตใจส่วนคุณครูเนี่ยที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกบูลลี่เหมือนกันนะครับที่ถูกจับตัวขังไว้แล้วก็รอความตายอยู่ ตัวเธอนั้นก็เป็นคนที่คุมเด็กบูลลี่แทนและตัวเธอนั้นก็กลายเป็นคุณครูที่มาคุมบูลลี่แทนเพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะหยุดเธอได้หรือว่าต่อกรเธอได้เธอเลยกลายเป็นคุณครูที่ดูแลพวกบูลลี่แทนนั่นเองนะครับส่วนเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อคลุมนะครับดูเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยในคอมสิคนี่ครอบครัวเขาเนี่ยได,ได้เสียชีวิตไปหรือว่าจากไปจากการที่ถูกทีวีนั้นดูซับพลังเข้าไปกลายเป็นเดอะวีเวอร์ตัวเขาเลยสร้าง บ้านที่อยู่ชานเมืองและตัวเขานั้นยังมีลักษณะที่ยังคงมีความรักครอบครัวอยู่เลยสร้างตุ๊กตาเพื่อเป็นหนึ่งในตัวแทนครอบครัวเขารวมไปถึงเด็กคนสุดท้ายอย่างเดอะเจเนเตอร์ซึ่งจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีลักษณะที่หน้าตาคล้ายกันถ้าดูจากการที่ตัวเขานั้นมองไม่เห็นแล้วเนี่ยแล้วตัวของเดอะเจเนเตอร์นั้นก็มีลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันคือมองไม่เห็น มีภาพที่ปิดตาเหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับสุดท้ายตัวละครอย่างซิกนั้นก็จะกลายเป็นเดอะเลดี้ในเกมนิ e ตินิสแมนภาพที่หนึ่งซึ่งเป็นเหตุที่สันนิษฐานว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่โมโนในไวโตหรือว่าเดอะตินแมนนั้นพยายามจะเปลี่ยนลูปเวลาและพาเด็กๆมาที่ทีวีเพื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่างเหมือนกับที่เขานั้นพยายามจะเปลี่ยน ที่เขาพยายามจะจับตัวซิกมาแล้วก็กลายเป็นสัปปะาดในหอคอยซึ่งก็จะเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจที่มีความเป็นไปสูงว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นฝีมือของเดอะตินแมนนั่นเองนะครับนี่อาจจะเป็นทฤษฎีที่เดอะตินแมนที่ย้อนเวลากลับมาเรื่อยๆนั้นอาจจะทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเวลาและก็ความผิดปกติของเวลานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นทฤษฎีที่ผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปสูงว่าเราเด็กทั้ง6คนนี้อาจจะมีการเชื่อมโยงกันผ่านตัวละครเด็ก กับตัวละครที่เคยเออกมาในเกมวิตเทอร์นแมรทั้ง2ภาคนี้นะครับเมื่อชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับในคลิปหน้าผมจะมาพูดถึง DLC ที่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการออกมาในช่วงเดือนหน้าด้วยนะเนี่นะครับอย่างนั้นฝากกดติดตามไว้ก่อนละกันนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ